พี่ลูกแตงนะครับ มาคาร่าเยิ้มเชียว
ไม่ได้ปัดมาคาร่าทาไม่เป็น
หนุ่มๆอยู่บ้านไหนมาแซวเมียผมเนี่ยอยู่บ้านไหน บ้านไหนมาแซวเมียผมอ่ะ
เออ
มาคาร่าเยิ้มนะมาคาร่าเยิ้ม
เลิศรักกำลังอาบน้ำนะคะ กำลังอาบน้ำให้เด็กๆจะเข้าซ้อม
มุมสูงพี่โมเมจัดการเองใช่ไหม เดี๋ยวต่อคิวถาเลิศรักนั่นถาเลิศรักนั่น
มุมบนก็มีมุมล่างก็มี
ค่ะ ถาผมน้ำก้นว่าสันบัวบานว่าถาผมน้ำก้น
เออลืมบัวบานก็ยังไม่ได้อาบน้
บัวบานยังไม่อาบแต่ละเชือกอาบแล้ว ทีนี้ก็คิวพี่บัวแล้วทีนี้
รถเขาได้นะเอาออกมานอนพี่เอาออก
รถน้ำมาเด้อรถน้ำ
จ้า
บัวมาอาบข้างใน นอน
เดี๋ยวเขาจะเปิดดนตรี
เดี๋ยว
เร็ว
อาบเร็วๆเดี๋ยวเขาจะเปิดดนตรีนะลูก พี่แสนคูณรอแล้วนะคะนี่ อึดอึดพี่แสนคูณงัดแล้วสายโยกค่ะ
วิ่งไม่อะไรครับเต้นเต้นได้ทั้งวันครับ
โอ้ยห้องกินอย่างเดียวนะ น้องดาวนั่น
เราจะไปไลฟ์สด เราจะเดินมาไลฟ์สดเพราะว่าตอนที่เราไงเดี๋ยวเราจะไปส่งก่อนไง เดี๋ยวเราจะเดินกลับมา
ใช่ค่ะ เสียงคุณแม่ของเลิศรักค่ะเพิ่งจะไล่สดค่ะ แม่เพิ่งเข้ามาเพราะว่าแม่อยู่ค่ายทหาร เอาแม่นิโคพักอยู่ตรงนู้น เด็กๆเลิศรักต้องพักอยู่ในที่สนามศรีนรงค์ แม่ของเลิศรักก็มา แม่ก็ต้องอยู่ที่ค่ายทหารค่ะกับพ่อ ให้พี่อ้นอยู่กับเลิศรัก กับแม่วอนกับพ่อเลิน กับพี่เสือพี่สิงห์ คอยช่วยดูแลน้องอ้นค่ะ เด็กๆจะไปซ้อมกันแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวดนตรีมาแล้วจะมีลิขสิทธิ์ ถ้ายังไงแม่ก็ต้องปิดก่อนนะคะ กลัวลิขสิทธิ์ รอพี่บัวค่ะ รอพี่บัว พี่บัวคนหล่ออาบน้ำยังไม่เสร็จค่ะ น้องพลอยร้องนะคะ น้องพลอยไม่มีเพื่อนค่ะ ไปเข้าฉากกันหมดแล้ว น้องพลอยไม่ได้เข้าฉากค่ะ ไปก่อนนะคะ
สบายมาก ผมจับเองเลยสบายไหม
ครับ แดดร้อนครับ สวัสดีครับ
แสดงช้างวันที่ 21 22 ค่ะ
สบายมาก
ซ้อมใหญ่วันที่ ยังไม่ทราบว่าซ้อมใหญ่จะเป็นวันไหนนะคะ เพราะว่าซ้อมใหญ่
คุณนำหน้าไปแล้วค่ะ
ยายซ้อมใหญ่วันไหนคะ
ซ้อมใหญ่วันที่ 18 19ค่ะ
ซ้อมใหญ่ 18 19 นะคะ ซ้อมใหญ่มันก็เหมือนซ้อมจริงค่ะ เหมือนแสดงเลยค่ะ
วันนี้เรามีกล้องสำรอง
ค่ะ ถ้าแม่มีโอกาสแม่ก็จะมาไลฟ์ ถ้ามีโอกาสก็ให้พี่อ้นเขาไลฟ์ให้นะคะ เพราะว่าแม่ก็ข้าวก็ยังเกี่ยวไม่เสร็จนะคะ ต้องมางานก่อนค่ะ ข้าวเกี่ยวยังไม่เสร็จ
อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทัน
ขอโทษด้วยนะคะ ที่คุณแม่อ่านไม่ทันเพิ่งหัดใหม่ค่ะ
อ่านไม่ทันค่ะ ไม่คล่อง ไม่คล่อง
ยังไม่คล่องค่ะ ครั้งแรกด้วยนี่ที่ไลฟ์สด
เขาบอกให้เราไปบ้าน โอ้ย ลืม อย่าเดินชนช้างเขาเลย
มีแต่ช้างตัวเล็กๆ กระป๊อกกระแป๊กนะคะ แล้วเราจะเดินไปทางไหน
ยังไม่ได้ถึงเลย ไปทางนี้ได้ ไปได้ เรายังไม่ได้ถึง 10 นาทีนะคะ เราจะไลฟ์ถึง 10 นาทีแล้ว
เราจะไลฟ์ถึง 10 นาทีบ่
ช้างมาเตรียมรอ
อันนี้ช้างมาเตรียมรอนะคะ นี่หลอกเข้าฉาก เลขแปลอักษรค่ะ
เดี๋ยวแตงโมมากินเด้อ
ขอโทษด้วยค่ะ ที่เดินตกหลุมค่ะ เดินไม่ทันช้างเลยนะคะ
รอสองคันเยอะมาก ว่าแดดร้อนแดดร้อนๆ
เด็ก
เร่งซ้อมให้เสร็จแต่เช้านะคะ เพราะว่าช่วงสายๆมาแดดจะร้อน
ขอบคุณค่ะ
ของเรานี่เป็นเลข 0นะคะ เด็กๆ แต่แก๊งของเราเป็นเลข 0ต้องอยู่
เด็กๆจะเป็นเลข 0นะคะ ตัวโตๆจะเป็นเลข 6ค่ะ เอาตัวเล็กๆเป็นเลข 0มันจะได้สวย เพราะว่าเด็กๆเขานอนง่าย อันนี้ดูน้องจ่อย น้องจ่อยเขา น้องจ่อยก็เห็นพี่เขานะคะ พี่โมมี แสดงจริงวันที่ 21 22 ค่ะ อ๋อช่วงนี้แม่ไม่ว่างค่ะ ช่วงนี้แม่เกี่ยวข้าว แม่เลยไม่ได้มาถ่ายคลิปต้องให้พี่อ้นถ่ายเพราะพี่อ้นปิดเทอม2 อาทิตย์วันที่23ก็เปิดเทอมแล้วค่ะ <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะคะ ฟังพี่อ้นไปก่อนค่ะ
แม่มาดิ
ควาช้างนะครับลองออนธงนะเชี่ยวมาข้างหน้า นะทะแยงขึ้นไป มองท้องฟ้าแล้วลองโบกธงซ้ายขวา โบกธงซ้ายขวา ช้าๆสวยมากนั่นแหละให้สุดเลยไปซ้ายสุดขวา
อะไรลูก
แล้วก็ตีกลับมา
เลิศรักเตะบอลเป็นมาลูก
อย่าลืมนะเที่ยวนี้ทีวีไปทั่วโลกเลย
เป็นอยู่ ตอนนี้มาเข้าฉาก
บัวบานเตะบอลเด้อบัวบานเตะบอล
พี่เลิศรักได้เตะบอลด้วยนะคะ
บัวบานเราฟังฉากให้เขาแน่
พี่บัวเตะได้หมดใช่ไหมพี่เสือ คนเสือบอกว่าพี่
ฝากจักรยานช้างนิดหนึ่งนะครับ
แม่นบ่ล่ะ
<laughs> เป็นมาแล้ว
มันเคยเห็นแต่เตะตะพ่อไม่ใช่หรอ
ทีมงาน จากคชศึกษาจังหวัดอุบลนะครับแล้วก็
พี่บัวก็ได้เตะบอลนะคะ
วัฒนจักรนะครับที่ลงมาช่วยกำกับช้างลองให้ช้างยืน
รู้สึกว่าพี่เสือจะ
ในระยะเท่าๆกันครับจะได้
รู้สึกว่า
ภาพ
คนเสือนี่จะเข้าฉากเองเลยนะคะเนี่ย
ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นลูก ใจเย็นใจเย็น
หลาจะหยอกกันแห้งละ น้องในนั่นโอ้นอนละผุนผุนผุนย่อมพอแห้งละผุนโอ้ยละผุนนอนละนะ
ควรบ่อยู่
น้องเลิศรัก
มันใส
เขากินทั้งคืนค่ะน้องเลิศรัก
เอ๊ะมัน
แต่ตอนนี้เล็มหญ้าแล้วค่ะนี่
ใส ไม่รั่วนั่นเสือแดงๆคือบ่มา
พี่น้องครับ
บ่เห็นเฮาบ่มี
ช้างเลขศูนย์
ถ้าอ่านคอมเมนต์ตรงไหนไม่ทันก็ขอโทษขออภัยด้วย
เดินออกเลยครับช้างเลข
นั่นทางเลขศูนย์ไปแล้ว
นะคะ
เร็วบอกมันควบมาเลยเร็ว
ใส่
มา mark จุดก่อนนะครับมาดูที่ว่ามันจะเป็นยังไง
ยางไว้ไว้ แดนอยู่
เดินออกมาก่อนครับเดินเดี๋ยวค่อย
อันนี้ น้องดาว
ออกมา
น้องดาวค่ะนี่น้องดาว
ประจำจุดครับ
เลขศูนย์นะคะ
ออกเลยครับออกเลยครับช้างเลขหกกับช้างเลขศูนย์เดินออกมา
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ส่งเสียงดังนิดนึงเพราะว่า
แลนไว้
โอ้ยคุณจอยห่องหาพี่เลยค่ะนี่
ออกเลยครับออกมาเลย
วายวาย
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะเลข0ค่ะ
วายวายวาย
เดี๋ยวค่อยกลับ นะครับ ตามข่าว
เอ้ยเป็นไงล่ะได้ยินใช่ไหมหูตายขึ้นหอด
แน่
มีความร้อนสูง
เราจะกินผลเลยด้วยครับ ใจหลายเด้อเป็น ที่ถูกใจ
ถ้าเดินเข้ามาก่อนนะครับถ้าไม่เดินเข้ามาเราก็จะไม่รู้นะครับว่าเราจะอยู่ยังไง
มันได้กินเสือดอก
อันนี้ก็เริ่มมาด้วยค่ะนี่
เป็นไงไม่ใหญ่วอน
พี่บัวไปไหน
เริ่มแล้วนะคะ
ผมจับช้างนิ่งไว้เมื่อกี้
โอ้โหนิ่งมากค่ะนิ่งนิ่งสุดๆเลย
สุดยอดเลยใช่ไหมครับ ถามเลยเป็นไงแม่เลิศรักครับนิ่งไหมครับผมจับช้าง
ก็เจ้าของอะเจ้าของ นิ่งนิ่งนิ่งค่ะเพราะว่าคนเสือจับนิ่งมากเลยค่ะ
โอ้โหนิ่ง โอ้โหสุดยอดเลยฮะเห็นไหม
นิ่งกว่าพี่อ้นจับอีกนะคะ
นิ่งกว่าที่ว่าจับอีกเห็นไหมครับ
พี่บัวอยู่ใกล้พี่แสนคูณนะคะส่วนน้องดาวกับพี่เลิศรักไปด้วยกันค่ะ
ฝากพี่น้องคุณอาจารย์
เลิศรักกับ
ด้วยนะครับว่า
น้องดาวกับ
เป็นตัวอะไร
บัวบานเขาจะสูงกว่านะคะเขาจะอยู่กับพี่แสนคูณค่ะเขาจะตามอักษรต่ำสูงค่ะ
เราจะมีเชือกขึงไว้ให้ท่านอยู่นะครับดูได้ เดินตามเชือกเลยเดินตามเชือกเลย อย่าออกนอกลู่นอกทาง
เดี๋ยวลอง
นะคะเห็นน้องดาวไหม
ยืนดูก่อนนะครับถ้ามันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวคืนนี้จะแก้ไขเลขให้อีกที
มีแต่เด็กกระป๊อกกระแป๊กค่ะนี่ ขอบคุณค่ะ
ถ้ามันเยอะก็อย่าออกถ้ามันไม่พอก็อย่าเพิ่ม
ที่เป็นกำลังใจให้น้องอ้นนะคะ สู้
ถูกต้องถูกต้อง
ยาวตัด สั้นต่อ
สั้นต่อ
น้องดาวตัวที่3นะคะแล้วก็เลิศรักแล้วก็พี่บอพลอยค่ะ
ไม่พอเพิ่ม เดี๋ยวยังไงก็ต้องเข้ามาฉากทะเลช้างต่อเลย
จับพี่
รู้สึกว่าคุณจอย โอ้ย ห้องหาพี่หาน้องด้วยค่ะนี่
เก่งมากค่ะเก่งมาก
เด็กๆเก่งจังเลยนะคะเนี่ย เป็นเลข0แล้วแล้วก็จะนอน
พี่เลิศรักได้เสบียงมากินไหมคะ
น้องที่ตีธงนะ
ฮะ
พี่เลิศรักได้เสบียงมากินไหม
ไม่ค่ะ
ขยับมาทางนี้ไม่ใช่ออกข้างพลอย
พี่ละรักไม่ได้เสบียงมากินกินอิ่มแล้วค่ะ
มาทางนี้
แล้วกลับไปก็ไปกินเยอะๆ
<laughs>
กินทั้งคืนไม่นอนเมื่อคืน
เมื่อคืนพี่เลิศรักไม่ค่อยนอนนะคะแต่น้องดาวนอนอยู่
อันนี้เด็กๆก็เป็นวงกลมแล้วนะคะเนี่ย รอแต่เรียก เด็กๆเด็กๆไม่เคยได้เล็มหญ้านะคะ ดูค่ะแม่ซีเด็กๆเล็มหญ้า สั้นๆนะคะเนี่ย มือเล็กๆเขากินแต่หญ้าที่ พวกแม่ๆตัดให้กินนะคะ แต่ เด็กๆไม่เคยเจอหญ้าอย่างนี้กินอย่างนี้เลยค่ะนี่
ได้ยืนไปก่อนยืนก่อนยืนตามเส้น นั่นน่ะยืนตามเชือกยืนตามเชือกก่อน
นี่เลข6ช้างโตจะเป็นเลข6นะคะช้างเด็กจะเป็นเลข
เรียกพูดเหมือนจะ
โอ้ตามแม่บอลไปไม่ได้แล้วครับ
อันนี้ช้างใหญ่ช้างใหญ่จะเป็นเลข6นะคะ ช้างเล็กๆจะเป็นเลข0เลิศลักษณ์แสดงเป็นตัวอักษรและเตะบอลและอะไรอีกด้วยแม่บอล ที่เขาบอก
วิ่งผลัดหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูตอนเขาอ่านฉาก
ไม่แน่ใจ รอดูตอนเขาอ่านก่อนนะคะ ไม่รู้จะวิ่งผ่านหรือจะวิ่งอะไรก็ไม่รู้นะคะ
เรา
แม่แม่ FC คอยดูนะคะ
ต้องโฆษณาให้พ่อด้วย
ช้างตัว สีม่วงนะครับเสื้อม่วงยืนได้ตรงเชือกครับเข้าไปตรงเชือก
โอเคเราเห็นฉากเดี๋ยวตอนดูตอนด้วนนอนก่อนแล้วเราค่อยจบไลฟ์สดแล้วเรา
ยืนทับเส้นเชือกไว้เลยนะครับยืนบนเส้นเชือกนะครับ
ต่อ ฉากต่อไปต่อ เดี๋ยวให้น้องเฟิร์นได้ไลฟ์
เอาเร็วนะจัด
ส่วนคุณแม่อ่านเม้นไม่ทันนะคะปวดตามาก
ยืน หัวท้ายให้มันตรงเชือกเลยครับ
ก็ น้องดาวแสดงอะไรบ้างคะนี่น้องดาวแสดง
น้องดาวได้ทุกฉาก
น้องดาวได้ทุกฉากเลยบอ
<laughs>
โอ้น้องดาวเก่งมากได้ทุกฉากนะคะ
ปรับระยะด้วยครับช้าง ที่เลข6นะครับที่ยืนห่างนะครับ
น้องดาวแสดงเป็นตัวอักษรแล้วช้างป่าบอช้างป่าแล้วเตะ
ชิดเข้ามานิดหนึ่งชิดเข้ามา ชิดเข้ามานิด
ช้างป่า
บอล
หนึ่งครับ
เตะบอล
น้อง
เตะ
ฮูลาฮูป
ทีม
ฮูลาฮูป
แมสเนตที่คุมช้างนะครับจัดระยะของช้างที่ยืน
แปลตัวอักษรช้างระบำไงช้างระบำเราก็ได้
โอ้
อย่าให้ห่างเกินไปนะครับ
ช้างลำวงบ่
ช้างลำวงอะนะ
ลองดู พยายามดันเข้ามาชิดชิดชิดนิดหนึ่ง
ช้างลำวงเราก็ได้นะคะ น้องดาวแต่เลิศรักยังไม่รู้รอประกาศ
ปรับไปอีกความ
เลิศรัก
อีกที
ห่างมันก็เท่ากัน
ก็ได้ลำวงอ่ะก็มีชื่อในเขาที่เขาให้ไปวันนั้นอ่ะ
นะ
ก็ได้
อ๋อได้บ่
อ้าวเลิศรักบัวบานดาวได้ทั้งสาม
คือบ่ดี
ฮะ
เป็นมาเจ้าเดียว
ก็ไม่เห็นสนุกนะ
ครับผม
คืออย่างนี้ครับพี่น้อง
น้องดาวเขาแสดงเก่งเพราะว่าเขาแสดงทุกวันอยู่ที่อบจค่ะเขา
พันชัย
เราก็จะ
เลยแสดงเก่ง
ช้างชูไทยถอยลงไปได้ไหม
พยายาม หา ฉากให้ท่านนะ
ถอยลงไปอีกถอยลงไป
น้องดาวมืออาชีพค่ะน้องดาว
ทางเมือง
แต
พี่เลิศรัก
่
ทางเมือง
ไม่ค่อยได้แสดง
พอวัน
แล้วชิด
ค่ะ
ซ้อมที่นู่น
กลัวลูกละลายโอ้
ท่านไม่อยู่กัน
บัวบานสุดหล่อล่ะบัวบานสุดหล่อได้อะไรบ้าง
บอกให้ใส่หมวกให้ดาว
ท่านอยาก
บัวบานสุด
บัว
เอาที่นี่
หล่อ
บานสุดหล่อได้เหมือนพี่เลิศรักแหละ
เลยเป็นไปไม่ได้
ได้
ทำฉากด้วยกัน
นะครับเพราะว่าบางคนเขามาซ้อมที่ศูนย์
ได้เหมือนพี่เลิศรักเพราะว่าเขาอยู่โครงการชดชาอาณาจักร
ซ้อมกี่วัน 6 วัน
<laughs> เขาอยู่ด้วยกันเขาก็ได้เหมือนกันค่ะ
นะครับก็อยู่ร่วมกัน
แต่น้องดาวเขาแสดงทุกวันไงเขาก็เลยได้เยอะ
อ้าวมันยิ่งขนาดนี้ยังไง
ช้างเลข6กี่ครับ กี่เชือก
มันจะมาขายกล้วยอยู่ตรงไหน
นะ
คนนี้
ช้างเลข 0 26นะตามชื่อนี้เลยนะครับ
พี่เลิศรักไม่ได้เก็บแค่บัวบานหยอกเฉยๆเขาไม่เก็บหรอกค่ะ
ช้างเลข6 26เขียนลงไปครับ
น่าเกลียดแล้ว ก็ต้องสั่น
อ่ะมาแล้วทีนี้ นอนลง
เอานอน
อ้าวเราจะดู
เด็กๆจะดูเด็กนอน
เอาเลยโอเคช้าง
นอน
นอนแล้วนะคะ
หมอบลงไป
ลงครับ
ถ้าเด็กๆ
นอนลง
ขอดูนิดหนึ่งนะครับ
นอนแล้วแม่ก็จะจบคลิปแล้วนะคะ
ให้หันหน้าไปทางทิศเดียวกันนอนลงครับนอนลงนอนลง จังหวะนี้อยากได้มะเกียงคู่นะนะครับ การประควา
นอนแล้วนะคะพี่กับน้องเขานอนด้วยกันแล้วนะคะนั่น
นะครับระวัง นะครับระวัง นะครับระวังนะ ต่อไป
น้องดาวอยากนอนใกล้พี่เลิศรักได้ค่ะนั่น
เดินไป มองประควาคลั่ง มองกระดิ่งนะโทรศัพท์ตรงไหนนะเด้อ จากนั้นหนึ่งปัดหนึ่งตำ ผู้ยาง มูมองต้องระวัง
ค่ะสู้ๆค่ะให้พี่อ้นสู้ๆค่ะ
กันว่าดึงไปว่าบบืน
คุณก็ต้องเทคคุณเองนะเนี่ย
อันนี้เลข0นะคะอันนี้เลข6ค่ะตัวใหญ่ๆจะเป็นเลข 6ค่ะนี่
ว่าไปเอฟซีได้ไหน
หันไปดูเลขหกเลย
เลข6ค่ะ
หันไปดูเลขหก
เลข6เขาจะมีหางด้วยใช่ไหมนู่นหาง
นู่นหางมาถึงนู่นไง
<laughs> หาง
นู่นหาง
หาง3ตัวค่ะหาง3ตัว4ตัวค่ะ
พอหมอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวทะเลช้างก็จะเดินรอบนะ ช้างที่เป็นทะเลช้าง เดินวนรอบเลย
ก็ไม่ร้อนนะคะตอนนี้มันลมอยู่ค่ะเช้าอยู่ เขาจะแสดงตอน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเช้าค่ะ กว่าจะเสร็จก็ 5 โมง 5 โมงเช้า เริ่มแสดง 9 โมงค่ะ ซ้อมจริง ซ้อมจริงแสดงจริงก็เวลานี้ค่ะ
เน็ตไม่มีปัญหา
ไม่จ่ายค่าเน็ตหรือเปล่า
ทะเลช้างก็ออกทุกประตูนะครับ ออกทุกประตู แต่ยังไม่ออกตอนนี้นะ
ถ้ามีอาหารน้องเลิศลักษณ์ทำได้ทั้งหมดค่ะ
เฉยๆ นะครับ
แต่ถ้าไม่มีอาหารเนี่ย เขาก็จะขี้โกงค่ะ
ใช้ลูกอ้อน
เออ น้องดาวเนี่ยเขาจะอ้อนพ่อนะ พ่อมีเสบียงอาหารนะคะ
เอ๊ะ ผ่านแล้ว
เอ๊ะ ผ่านแล้ว วันนี้เก่งมากเลยค่ะ
ว่านี่คือจุดของท่าน
ไม่ใช่ว่าเน็ต
ครับ เวลาเข้าไปก็จะเป็นตามฉากเนาะนะครับ ฉะนั้น
รุ่น เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ช่วงต่อไปให้ดู
เดี๋ยวเราก็จะไลฟ์ช่วงต่อไปให้ดูนะคะ สุดท้ายนี้
แชร์คือหนึ่งกำลังใจของน้องดาวนะคะ
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของเลิศรักนะคะ
โอเคครับ ออก
ขอบคุณค่ะ
กลับหลังหันนะครับ ทางนี้ออกก่อนเลยนะครับ
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ยิด